5 เชิญค่ะ
กราบเรียนท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันนางสาวมยุรินทร์อรัญญวาสนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนบัวขาว หมายเลข 5 วันนี้ในรอบเพลงเร็วจะมานำเสนอในบทเพลงสามโห่สามช่าขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ บ้านเรานี้กำลังโชคดีมากมายหลายต่อ ลูกก็มีเรียนหมอและลูกก็น้องก็ได้เป็นกำนัน ต่างคนมีงานก็ทั้งหมู่บ้านก็กำลังยืนลั่น หนึ่งผลิตภัณฑ์กับหนึ่งตำบลนะคงบอกดีดีอ้าวโหให้ดังเต็มร้านฉลองสักหน่อยบ้านเราเท่านี้อ้าวโหกันให้ดังๆฉลองหมู่บ้านคนดีเท่านี้ โห บ้านน้องโชคดีเขาว่าบ้านพี่ก็โชคดีเหมือนกัน เขาได้รางวัลเรื่องความขยันทั้งหมู่บ้านใช่ไหม หมู่บ้านให้กันชวนระบันกันนะเจ้ารู้ไหม หากวันมันวันไหน จะเช่าเครื่องไฟมาโหราทันทีอ้าวโหไว้ก่อนแล้วกันนะโหรอกันมันโหวันเท่านี้อ้าวโหกันให้แรงๆเมื่อถึงวันแต่งเราค่อยมาโหอีกที โห โหยังโหยังโหยังโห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  บ้านน้องโชคดีเขาว่าบ้านพี่ก็โชคดีเหมื กัน เราได้รางวัลเรื่องความขยันทั้งหมู่บ้านใช่ไหม หมู่บ้านติดกันชวนเราบ้านกันนะจะเอาหรือไม่ กลางวันมันวันไหนจะเช่าถือไฟมาโหรับทันทีอ้าวโหไว้ก่อนแล้วกันนะโหรอวันมันโหวันโชคดีอ้าวโหกันให้แรงๆเมื่อถึงวันแต่งเราค่อยมาโหดี โห ทะเลโอยโอทะเลโอยโอทะเลโอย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 
ได้งานใหม่แล้วค่ะเดี๋ยวจะไปฝากแดนเซอร์
ขอบคุณค่ะ
จบจากงานนี้ได้งานใหม่แน่นอนนะคะสำหรับพัทยาได้เป็นแดนเซอร์หัวหน้าวงอย่าลืมรับพัทยาด้วยนะ
ค่ะ เดี๋ยว น้องๆด้านหลังมาจากยโสธรตกใจ
อ่ะ
เดี๋ยวไม่มีงานทำนะคะคุณพัทยา
ก็อยากได้งานเนาะ
พอซ้อมทุกเพลง
อุ้ย
อย่าไปเข้าแถวตัวเองไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่โอ้แบงค์นี้มันขาดลูก ฝากไว้ก่อนก็ได้นะตะปากให้
ไม่ต้องฝากนะเชื่อพิธีกรเลยอย่าไปเชื่อคุณพัทยาไม่ต้องฝากนะคะสำหรับน้องเบอร์5ก็ได้รับแรงเชียร์แรงใจ
ฝากไม่ได้เมื่อกี้เนี่ยแม่ขอโทษนะที่แม่ว่ามือเย็นนะแม่ว่าอุ่นแล้วนะ
เหมือนกับทุกเบอร์ที่ผ่านมา
อุ่นแล้วตอนนี้อุ่นแล้ว
เป็นยังไงบ้างคะ หลับหรือยังคะ
ดีใจนะคะดีใจนะคะสำหรับน้องๆขอเสียงหน่อยค่ะ
ขอเสียงท่านผู้ชมหน่อยว่าหลับหรือยัง
ยัง
ไม่พอเนาะ
ไม่พอขอเสียงอีกทีนะ ชื่นใจ
ก็น่าจะขึ้นมาระดับหนึ่งแสดงว่าไม่ได้หลับไปไหนนะคะยังอยู่คู่กับ ทั้งสองคนบนเวทีนะคะมาแล้วโดยที่
มาแล้วมาแล้วนะคะ
ตั้งใจดึงขึ้นมาก่อน หมายเลข6